จะรวยไปทำไมมันเป็นเศษกระดาษโอ้ยกว่าจะเข้าใจว่าอันนี้เป็นเศษกระดาษ คนเราเนี่ยพูดพวกคนที่เข้าใจแล้วมันมันมันเข้าใจกัน แต่คนที่เขาไม่เข้าใจเนี่ย <laughs> ก็จะเข้าใจอย่างที่ว่านี่มา <laughs> ก็ไม่เข้าใจเพราะมันเป็นธรรมชาติมันธรรมดาอ้าวต่อคุณสว่างแสง ขวัญดาวน้อมกราบนมัสการพ่อครูด้วยความเคารพอย่างสูงสุดครับพ่อครูครับมีคำกล่าวที่ลูกจำไม่แม่นยำนัก ได้กล่าวไว้ว่าพระพุทธเจ้านั้นรักพระเทวทัตเสมอพระราหุลโอ้โหคำนี้ยิ่งใหญ่มาก รักพระเทวทัต เสมอพระราหุล นั่นเป็นอย่างไรคะน้อมกราบนมัสการพ่อครูสุดเสียงสุดเกล้าค่ะ ตอบสั้นๆ พระพุทธเจ้า รักพระเทวทัตเสมอพระราหุลคือ พระพุทธเจ้าไม่มีตัวตน จบ เข้าใจไหม พระพุทธเจ้ารักพระเทวทัตกับรักพระราหุล เสมอกัน ถ้าไม่ได้มี
เอียงลำเอียง
เอียงข้างไหน แค่ก็รู้ว่า จะเป็นพระเทวทัตมันก็วิบากของเขาจะเป็นพระราหุลก็เป็นวิบากของเขา การที่พระราหุลมาเป็นพระโอรสของพระพุทธเจ้าก็เป็นวิบากของพระราหุล การที่พระเทวทัตมาเป็นคู่ต่อสู้ของพระพุทธเจ้า ก็เป็นวิบากของพระเทวทัต พระพุทธเจ้าจะไป กะ กะ กั้นห้ามเนี่ยมันจะพูดกั้นกำกำหัน
กำหัน
มันจะไปกั้นไปห้ามได้อย่างไรวิบากของเทวทัตวิบากของพระราหุล มันก็เป็นธรรมธรรมดามันต้องเป็นเช่นนั้นมันต้อง born to be มันต้องเกิดต้องเป็นอย่างนั้น นี่ก็เป็นของเขา
คนคนส่วนมากมักจะมองว่าถ้าเป็นลูกของตัวเองเนี่ยจะต้องโปรด
นั่นเป็นตัวกูของกูไง
ครับ โปรดเป็นพิเศษ
มันเอียง
ครับ
นี่พระพุทธเจ้าทำไมได้เอียงข้างไหนมันก็ดูเออ เอาละตอบมากก็ดีจะฟั่นเฟืออันนี้ก็พอเข้าใจแล้ว ต่อมาคุณโก้ภูวนัย กราบนมัสการพ่อท่านด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ผมมีความเข้าใจกามในอาหารคำข้าวผมไม่สงสัย แต่ผมติดใจราคะในข้าวหรืออาหารมีด้วยหรือครับ กราบขอบพระคุณมากครับ อธิบายคำว่ากามกับคำว่าราคะให้คุณฟังก่อนดีกว่า ก็จะเข้าใจไม่ต้องยากหรอกไม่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 ซับซ้อนมากมายหรอก คำว่ากามแต่มันก็ละเอียดนะมันลึกซึ้งอยู่หรอกแต่ลองฟังดูอาตมาจะอธิบายดูมันจะมันมันจะได้ เข้าใจชัดง่ายไหม คำว่ากามนะคือกิเลสหยาบ ใหญ่กว่าราคะ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณหมดกาม ก็เหลือราคะ เพราะฉะนั้นราคะที่เหลือนั้นก็คือรูปราคะอรูปราคะ ราคะมีสามกามราคะรูปราคะอรูปราคะ คุณต้องหมดกามก่อนที่เป็นราคะหยาบ โอราริกะอัตตา หมดโอราริกะอัตตาแล้วเหลือมโนมยอัตตากับรูปอัตตาคือ รูปราคะกับอรูปราคะ ตอบแค่นี้เข้าใจกามกับราคะได้ยัง ได้ยัง เห็นไหม เพราะฉะนั้นคนที่ปฏิบัติธรรมไม่มีลำดับอย่างน่าอัศจรรย์ต้นกลางปลาย กามไม่จัดการก่อน กิเลสกามไม่จัดการก่อนรู้จะเรียกเต็มๆว่ากามราคะ ก็ได้เต็มๆราคะขั้นกามคุณไม่จัดการให้มันหมดก่อนจนคุณสามารถอยู่เหนือกามาวจร คุณก็อวจรอยู่กับกามโลกสังคมคุณก็อยู่กับกามอย่างโลกกามแต่คุณ เหนือกิเลสกามแล้ว คุณก็ไม่ต้องรบราไม่ต้องไปทำอะไรอีกกามทำอะไรคุณไม่ได้แล้วคุณมีธรรมฤทธิ์คุณมี ปัญญาคุณ พ้นแล้วกิเลสกามคุณ มันมารอหน้าไม่ได้อย่างที่เคยอธิบายกิเลสกามมันเข้ามาใกล้คุณไม่ได้แล้ว คุณสูงก็อนาคามีสูงก็ ยิ่งสูงไปเลยเป็นอรหันต์ด้วยก็ยิ่ง ไม่มีทาง ที่เขาจะมารอหน้าเลยกาม แต่กามมันก็มีไประรานกับคนที่อ่อนแอคนอื่นแหละแต่คนที่หลุดพ้นแล้วอยู่เหนือแล้ว กามมาเล่นงานอะไรไม่ได้ ก็คุณถ้าเหลือราคะต่อไปคือรูปราคะรูปราคะคุณก็จัดการกับคุณ จัดการกันนี้อีกรูปราคะหมด รูปราคะก็ไม่ได้หมายความว่าคุณทำกิเลสออก รูปราคะออกไปเนี่ย คุณก็ยังไม่ได้อยู่ในกามาวจรคุณก็อยู่ในกามาวจรอยู่ในโลกสามัญนี่แหละไม่ได้หลบหนีไปไหน แต่คุณก็ทำกิเลสที่เหลือเนี่ยหมดอีก แม้หมดรูปราคะแล้วอรูปราคะคุณก็ยังอยู่กับกามราคะ
จร
ที่เป็นรูปาวจรกามวาวจรและรูปาวจรก็ยังอยู่อวจรอยู่กับ
ตามมา
โลกธรรมดาเขานี่แหละ ที่เขาเป็นแต่คุณต่างหากหลุดพ้นคุณต่างหากอยู่เหนือคุณต่างหากลอยตัวคุณต่างหากไม่มีตัวตน
เพราะท่าน เพราะ
ที่หลุดพ้นสิ่งเหล่านี้แล้ว
เพราะท่านเคย เคยพูดไว้ผมจำไว้ครับเพราะท่าน
ว่า
เพราะท่านเคยบอกว่าต้องอาศัยพวกกามาวจรเนี่ยมาช่วยกระทุ้ง นะพวก
นะมันท่านถ้ามันไม่มีจริงมันมันไม่ยืนยันมันไม่ได้รับคำตอบว่าถ้ามันไม่กระทุ้งเราเราจะรู้ว่าเราว่าเราอยู่เหนือมันเราว่าเราหมดกิเลสแล้ว มันกระทุ้งอยู่แล้วก็ มันก็เหมือนกับ กระทุ้งอยู่ในลมที่ว่าง กระทุ้งไปก็ ไม่เราเราไม่ได้
ถ้า
มีกิเลสที่จะไปมีปฏิกิริยากับมันเลย มันก็เหมือนผ่านไปผ่านมาเพราะมัน เราไม่ได้ไปรับเราไม่มี มันก็บางของมันเองตบมือข้างเดียว
ถ้าถ้าถ้าไม่มีการช่วยกระทุ้งเลยนี่ คือท่าน
มันมันก็ไม่ชัดถ้ามีมันกระทุ้งเลยเราก็ไม่ชัดเราก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะนี่เราอยู่เหนือมันจริงหรือเปล่า
แล้วก็จะมักมักจะคิดว่าเราพ้นแล้วด้วยซ้ำไป
เออหลุดพ้นไปแล้วคนเราหนีมันวิ่งหนีไปห่างไกลไม่มีสิ่งเหล่านี้ เพราะการวิ่งหนีสิ่งที่เราอาจจะต้องหลุดพ้นจากมันหรือว่ามีอำนาจอยู่เหนือของมัน โดยเฉพาะอำนาจนั่นคืออำนาจปัญญา อำนาจปัญญา เป็นความรู้เป็น พลังฤทธิ์ของความรู้อยู่เหนือเนี่ยไอ้นี่รอหน้าไม่ติด มารกับ มารกับพระพุทธเจ้า อย่างที่ในสูตรมารกับพระพุทธเจ้า เนี่ยที่มารบอกว่าเฮ้ยตถาคตเห็นรู้เราแล้วมันวิ่งหนีหูตูบเลยอาตมาก็พูดซ้ำพูดซ้ำในสูตรนี้อันนี้นะ
ยังยังมีนัยยะที่ซ้อนเข้าไปอีกครับพ่อท่าน
ว่า
เรื่องกามนี่แหละครับ
อืม
ถ้าหากว่าจะให้ไปสนใจในธรรมะ พระองค์กลับบอกว่าให้ควรสนใจธรรมะในระดับกาม คือ ธรรมกามโมนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าให้ไปสนใจแค่ย่อๆแยะๆเป็นธรรมราคะไม่ใช่ครับ
เอออ้าวอันนี้สู่แดนธรรมเขาเอาลึก ธรรมกาโมโดยพยัญชนะมันแปลว่า ใคร่ในธรรมความใคร่นะเป็นกามเป็นความใคร่อยากได้ อยากได้ธรรมะ เพราะฉะนั้นมันเป็นภาษาที่ ซับซ้อนจะไปบอกว่าอยากได้ธรรมะ แล้วธรรมะนี้อยู่ใน ละไว้ในฐานที่เข้าใจว่ามันเป็นธรรมนะมันไม่ใช่อธรรมนะ ละละไว้ในฐานที่เข้าใจอันนี้ เพราะฉะนั้นคุณใคร่ในธรรมไม่ใช่เป็นคุณใคร่ในอธรรม อ้าวจบแค่นี้ก็แล้วกันประเดี๋ยวจะตอบมากก็นี่จะฟันเฟือ